โอ้สวัสดีครับจุกะ เป็นไงเมื่อเช้า
ไม่เช้า
ได้รถอะไรลากออก
อ๋อเนี่ย
รถไถเจ้าภาพเหรอ
รถไถเจ้าภาพ
นอนนี่บ่เมื่อคืน
นอนนี่เลยนอนทั้ง <laughs> เชะทั้งเปียก
มาคนเดียวบ่รอบนี้
อ๋อมาสองครับ
อ๋อนึกว่ามาคนเดียวโอ้สลบแล้วบ่
โอ้
โอ้ยับจะนับเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดี
ไปเข้าทางนู้นไหม
ไปมาอยู่ครับ
คนยังไง
ไปนู่นแล้วมาฟังระบบเสียงฝั่งนี้หน่อย
เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วบ่
ฝั่งนู้นนะ
ครับ
กำลังตั้งเสียงกลางอยู่ จอ12 เมตร ครับผม โอ้ โอ้ ฟ้าฝนมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube บองดำอินดี้นะครับผม อ่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมระบบเสียง ของทีมงานลิเกลืมบอกแล้วหรือว่าชาตรีรุ่งเรืองศิลป์นะครับ ผมเห็น เครื่องเสียงของเจ้านี้จอดอยู่แถวแถวสามแยก ตัวอำเภอห้วยราชนะครับ ทีแรกคิดว่าเขาจะเล่นอยู่แถวนั้นนะฮะ เขาจะลงเวทีอยู่แถวนั้นที่ไหนได้ ลองนึกดูว่าที่งานที่ไหนเนาะก็เลยนึกได้ว่าโอ้เขามีลิเกที่บ้านตาเสานี่ครับผมอ่ะ ลิเก เล่นคนละฝั่งกับหนัง ทวีชัย เมื่อคืนก่อนครับที่จอล้มนะครับทวีชัยจะเล่นอยู่ฝั่งทิศเหนือของบ้านนะครับบ้านเจ้าภาพนะครับ แต่วันนี้ลิเกมาเล่นฝั่งทิศใต้นะครับผม โอ้เดี๋ยวเราไปขอไปชมระบบ เครื่องเสียงของทีมงานเขาก่อนดีกว่าเนาะสัมภาษณ์ใครเนี่ยผมยังไม่รู้จักทีมงานนี้เลยนะ โอ้ใช้ตู้ของวอติกด้วยครับผม เดี๋ยวนะ ทีมงานจะว่างให้สัมภาษณ์ไหมเนาะนี่ <laughs> อาจารย์ครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับผม โอ้อารางจากกรึง นะ อ๋อ เอานะเอาสินะ เอาสิห้อม ว่าอาจารย์ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรอกมั้งนี่ โอ้ เดี๋ยวคุยกับเจ้าของเครื่องหน่อยแล้วกันเนาะไหนๆมาแล้ว อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
จากช่อง YouTube บองดำอินดี้ครับผม
ครับ
โอ้เห็นจอดตรงสามแยกห้วยราชผมนึกว่าอาจารย์จะเล่นตรงงานบวชตรงนั้น
อ๋อครับอย่างนี้อีก เครื่องหนึ่งครับอีกชุดหนึ่ง
เป็นเครื่องของอาจารย์เหมือนกัน
ครับ
อ้าวจริงบ่
<laughs> ครับ
เอ๊ะอะไรนะยายเสียให้แข็งแรงหน่อย
<laughs>
<laughs> <laughs> อาจารย์ทีมงานอะไรนะ
แฝดสยามครับ
แฝดสยามอยู่บ้านไหน
ลักเขตครับ
เนี่ยเพราะว่าคุ้นๆนะเจ้านี่
ตำบลละเขต
<laughs> เดินกับชาตรีมา3
เหมือน
ปีแล้วครับ
เดินกับชาตรีมา3 ปีแล้ว
ครับ
โอ้ แล้วปกติอาจารย์รับงานเวทีคอนเสิร์ตด้วยไหม
ครับครับ
เพราะ รู้สึกว่าผมเหมือนจะเป็นเพื่อนเฟซกับอาจารย์ด้วยหรือเปล่า
เป็นครับ
เป็นใช่ไหม
ครับ
นะผมว่าแล้วนี่
<laughs>
วันนี้บีมกี่ตัวอาจารย์
2 ตัวครับ
บีม2 ตัว
ครับ
เป็นตู้ของวอเทคหมดเลย
ครับ เป็นกลางอะเมเจอร์
เสียงกลางเมเจอร์
ครับ
เอาทำไมหน้าตรงอย่างนั้นอาจารย์
เอาหน้ากากสีดำครับ
อ๋ออาจารย์เอาหน้ากากสีดำ
ครับ
อาจารย์เดี๋ยว18 นิ้วบ่
21 นิ้วครับ
21 นิ้วใช่ไหม
ครับ
เป็นของโรงงานดอกของวาเทคหมดเลยบ่
ครับมาจากโรงงานเลยครับ
อาจารย์มีทั้งหมดกี่ใบ
มี12 ใบครับ
12 ใบ
ครับ
โอ้กระเตื้อเท่ๆอยู่
<laughs>
ยะ
ยาวเจ้าตัวนี้นะ
ยะ อาจารย์อยู่กับทีมงานลิเกนี้มา3 ปีแล้วเนาะ
ครับเพิ่งเข้าได้3 ปี
เพิ่งเข้าได้3 ปี
เจอโควิดเลย
เจอโควิด
ครับ
เข้าแสดงว่าอาจารย์มาก็แจ็คพอตเลย
ครับ ปีแรกก็กำลังดีได้ดีอยู่
โอ้ <laughs> ทีมงานแฝดสยาม
ครับ
มิวสิก
ครับ
ถูกไหม
ครับใช่
อยู่บ้านลักเขต
ครับ
แจ๋วเลยครับโอ้โห มี12 ใบวาเทค2 ใบข้างละ6เนาะอาจารย์
ครับ
เสียงกลางอาจารย์ใช้แค่ข้างละ3เนาะ
ครับ
ฝันเถอะ
โอ้มากันอย่างเยอะเรียกแม่อะไรเนี่ยบางผมก็จะพูดตกคอมเมนต์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ทำงานแล้วกันเนาะ เมเจอร์ด้วยครับพี่น้องผมลืมให้ดูนะเมื่อกี้แต่อาจารย์แกเอาหน้ากากดำนะฮะ แจ๋วเลย มีไอตัวน็อตไว้ช็อตเช็คลำโพงด้วยนะฮะ แจ๋วเลย สุดยอดครับโอ้โหฟิลเตอร์เนี่ยไปหมดแล้วนะครับนี่
เละ
ฟิลเตอร์
ได้แล้วนะ
โอ้สายไฟก็เป็นสายแข็งเลยเด้นี่ โอ้ยาวเหมือนกันนะครับใช้สายแข็งนะครับ เดินมาจากนู้น มิเตอร์อยู่ตรงนู้น มาพามาดูขุมพลังของทีมงานเขาหน่อย อู้5,000 RMS 2 แท่น 3,600 RMS 3 แท่นนะครับ อ๋อ cross เป็น Direct ครับ DBX มี D4 มี Alesis นะครับ มอนิเตอร์น่าจะเป็นของMT 4008 ครับ Microtech นะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับผม อาจารย์ mix เป็นของอะไรครับผม
ของ ที่อาจารย์มากับเซิร์ฟดิง
เป็นอนาล็อกบอก
ดิจิตอลครับ
ดิจิตอลบอก
ครับ QU 32
อ๋อ QU 32
ครับ
QU 32ก็ของอเลน เอฮิต
อะไรไหนอ่ะ
โอ้นี่คอนวอยทำไมระปื้อแท้ ฮะ โอ้คอนวอยนี้ระปื้มเต้นนะ เดี๋ยวให้อาจารย์ทีมงานเดี๋ยวเรารอฟังระบบเสียงของอาจารย์นะครับน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
ทีมงานอะไรนะทีมงานอะไร
ทีมงานเสียงสวรรค์แฝดสยามมิวสิกนะครับ
อยู่บ้านไหน
ตำบลละเขต
โอ้ตำบลหลักเขตนะครับผมอ่ะอาจารย์แฝดสยามมิวสิกนะครับ อาจารย์ค้ำดีๆเด้อระวังล้ม <laughs> ฝนมาแล้วครับผมบรรยากาศนะ สวยงามครับพี่น้องนี่ตู้เสียงกลางอะเมเจอร์ข้างละ3เอาอยู่แน่นอนครับเดี๋ยว เบสเป็นวอร์เทค
อยู่หน้ารถก็มีครับ
ติ๊กเกอร์
ครับสติ๊กเกอร์หน้ารถ
อ๋อ
ตอนนี้ เต็นท์ติดป้ายหมดแล้วครับ
อะไรนะ อ๋อไม่เป็นไรครับอาจารย์ นี่ ได้ไรสารอยู่หลังรถหลังเวทีมึงเกลือเลยอาจารย์ นี่ครับแฝดสยามมิวสิกนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องเครื่องเสียงนะครับ ที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้เด้อครับ 062 1 เย่ปรับคอเฮ้ยนี่นะ
281
เย่
เนี่ยไข่ตรงนี้ด้วย
062-138-5706 089-844-7129 นะถ่ายตรา ถ่ายตรงไหน
ไม่ต้องถ่าย
ฮะถ่ายตรงไหน ถ่ายตรงไหนอีก มีสาวๆไหม
เย้
มีสาวๆให้ถ่ายไหม
ไม่มี
ไม่มี เย้ไปหาหลอกมาไปหาหลอกสาวๆมาก่อนเร็ว
โอ้ย ยายายา
เร็ว
ยายายา
<laughs> โอ้พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะครับวันนี้ลิเกนะครับอยู่ที่บ้านตะเสานะครับผมมาถ่ายที่บ้านตะเสานะครับ คลิปอาจจะลงช้านะครับอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับ นะ เดี๋ยวรอให้อาจารย์ ซาวเช็คเสียงให้ฟังแล้วกันนะครับรอให้แกติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยฟังเสียงครับ เดี๋ยวมาฟังระบบ เสียงของแฝดสยามมิวสิกนะครับ วันนี้ใช้มอนิเตอร์6ตัวใช่ไหมอาจารย์ มอนิเตอร์6ตัวเนาะ
ครับ 8 ตัว
8ตัวป่ะ ลืมขออาจารย์นักดนตรี อ๋อมอนิเตอร์8ตัวครับพี่น้องอันนี้ ท่ามกลางสายฝนเลยอาจารย์ รอสักครู่นะครับผม อ่ะไปฟังด้านหน้าครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปนี้ มันเจ็บสักใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ ฝากพี่น้องเขาเชิญในผลงานเพลงครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดป่าคนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน น้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นไอ
โอ้ลุยจะนับเลย ไอ้ขึ้นเครื่องจะตัวไอ้ใกล้ตำลือขนาดเลย
ลุงแกบอกว่าเครื่องเล็กๆทำไมดังดีจัง
เครื่องจะตัวไอ้ใกล้แต่มันคลั่งขนาดเลย
เป็นตู้บอทเทค21 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงกลางเป็นอะเมเจอร์นะครับ แต่ว่าใส่ตะแกรง เลือกตะแกรงสีดำนะครับ อยู่ในช่วงพิธีการอยู่เนาะก็จะได้ลองเสียงประมาณนี้แล้วกันครับผมอ่ะ ฝนจะตกด้วยนะพี่น้อง ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับทีมงานแฝดสยามมิวสิกนะครับ จาก ตำบลหลักเขตนะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม เดินสายกับทีมงาน ชาตรีรุ่งเรืองศิลป์เนาะหรือ ดาวตลกลืมบอกแล้วนะครับผมวันนี้เล่นอยู่ที่บ้านตาเสานะครับ งานนี้ครับผมขุมพลังก็เป็น วอเทคมาเลยครับผม จานนี้วอเทคกับ วอเทคแล้วก็ ขับมอนิเตอร์เป็น MT Microtech MT 4008 นะครับ อาจารย์นักดนตรีกำลังเซต อุปกรณ์ดนตรีอยู่นะครับนี่ ชาตรีรุ่งเรืองศิลป์นะครับลิเกดังของบุรีรัมย์ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะเนี่ย แจ๋วครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วกันครับผม
ถ้าเรืออันนี้ออกปุ๊บ เราจะถ้าเรืออันนี้ออกแล้วก็เรือให้คอตรงนู้น
พิธีการนะฮะ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็ถอยมาอีกรีต้องถอยมาอีกรี ก็ไปไกลแล้ว เดินหน้าก็ไม่ได้